หนูดีมันด้วยจ้า
เป็นไรน้องไนล์
หนูเจอเจ้าทุงทุง
เฮ้ยเจอเจ้าทุงทุงเจ้าทุงทุงมันคือตัวอะไรเนี่ยหมามีไม่เห็นจะรู้จักเลย
ที่มันร้องทุงทุงทุงเซหัว
อุ้ยอย่าบอกนะว่าเจ้าตัวที่พี่ไนล์เล่นอยู่ในเกมใช่ไหม
ใช่ที่มาเป็นไม้
อุ้ย แล้วมันจะมีได้ยังไงเนี่ยดูสิคนตั้งเยอะตั้งแยะมันจะมีเจ้าทุงทุงได้ไง
ถ้าหมามีไม่เชื่อตามหนูมาดูเลย
ไหนอะน้องไนล์ อยู่ตรงไหนมันจะมีเหรอเนี่ยเจ้าทุงทุงเฮ้ยหลบหลบหลบตรงไหน
แล้วก่อน
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan. Tung tung tung.
ไงหมามีหนูเห็นมันแล้ว
นั่นน่ะสิน้องไนล์เหมือนว่ามันกำลังมองหาอะไรอยู่เลยอ่ะน้องไนล์
โอ้มันมองหาหนูไง
เฮ้ยแล้วมันจะมองหาน้องไนล์ทำไมเนี่ย
เพราะว่ามันจะจับเราหรือเปล่า
เอ้าแล้วมันจะจับเราทำไมอ่ะน้องไนล์
ไม่รู้เหมือนกันหมามีแต่ว่าหลบก่อน
หลบก่อนถ้าเรามัวหลบมันอยู่อย่างเงี้ยมันจะได้ผลเหรอ อ๋อมันมีคิดออกแล้วเจ้าทุงทุงอ่ะมันอาจจะจับเราเข้าไปอยู่ในเกมก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าอย่างงั้นน่ะเราต้องหาวิธีจัดการเจ้าทุงทุงแล้วแหละน้องไนล์ น้องไนล์มันมีเคยอ่านในหนังสือนะเขาบอกว่าแถวเนี้ยมันจะมีของวิเศษอยู่3อย่าง
คืออะไรอะหมามี
นั่นสิน้องไนล์แต่เขาบอกว่านะมันจะช่วยประกอบร่างแล้วมันจะกลายเป็นของวิเศษที่เราจะสามารถจัดการกับอะไรก็ได้ รู้สึกว่ามันจะมีไม้วิเศษ
น้องเศษ
แล้วก็จะมีดอกไม้วิเศษ แล้วก็จะมีใบไม้วิเศษ ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปตามหากันดีไหม
ดีอะ
ไปน้องไนล์กิ่งไหนอะน้องไนล์ดูสิมันก็มีกิ่งไม้เต็มไปหมดเลยเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ากิ่งไหนเป็นกิ่งไม้วิเศษ
อ๋อ นั่นไงมันเลือกแสง
อุ้ยป่าน้องไนล์ดูสิแสงมันระยิบระยับมากเลยอะไหนน้องไนล์หยิบมาดูสิมันน่าจะเป็นไม้วิเศษที่เราตามหาแน่เลย ใช่ไหมอุ้ยจริงๆด้วยน้องไนล์ดูสิมันมีแสงออกมาด้วยอะ
ใช่หมูมี
โอ้โหน้องไนล์แล้วเราก็ได้ไม้วิเศษอ่ะแล้วเราก็ต้องไปตามหาอะไรนะ
อ๋อ ดอกไม้พิเศษ
ใช่แล้วเอะแล้วว่าแต่ต้นไหนอ่ะเป็นต้นดอกไม้วิเศษอ่ะ
งั้นเราไปตามหากันเลยหมอมี
ไปถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเอ๊ต้นไหนนะ ดอกไม้วิเศษอ่ะ ต้นนี้มีดอกไหมเนี่ย
ไม่เลย
ไม่มี เอ๊ต้นไหนอ่ะต้นนี้มีไหมน้องไนล์มีไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เฮ้ยหมามีนั่นไง มันมีแสงออกมา มันน่าจะเป็นดอกไม้วิเศษแน่เลย
ใช่แล้วน้องไนล์ถ้างั้นน่ะเราอะหยิบมาเลยดีกว่าโอ้โหหยิบถึงไหมเนี่ยน้องไนล์อึ๊บอึ๊บใช่ไหม
โอ้
สวยมากเลยทุกคนดูสิ โอ้โหเราได้ของสองอย่างแล้วว่า เหลืออีกอย่างหนึ่งอะที่เขาบอกว่า จะเป็นใบไม้วิเศษ
ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงมันเรืองแสง ต้องใช่อันนั้นแน่ๆเลยหมามีมันมีเสียงประกายออกมางั้นเรารีบเก็บไปเลยหมามี
ใช่แล้วน้องไนล์ดูสิแสงมันเป็นประกายใหญ่เลยอ่ะโอ้โหและแล้วเราก็เจอของสามสิ่งนี้ครบแล้วใช่ไหม
ใช่
มีไม้วิเศษแล้วก็มี ดอกไม้วิเศษแล้วก็มีใบไม้วิเศษทุกคนถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะต้องเอาของสามอย่างเนี้ยรวมกันแล้วมันก็จะเกิดเป็นของวิเศษขึ้นมา
Okay.
งั้นเรารวมตรงนี้เลย
รวมเลยน้องไนล์ รวมของสามสิ่งรวมกัน
แล้วก็ เราต้องบีบสีก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็วางเลย โอ้มันมีมันกลายเป็นดาบแล้วเราต้องเอาไปจัดการกับเจ้าทุงทุง
ใช่แล้วน้องไนล์ดูสิทุกคนมันกลายเป็นดาบจริงๆด้วยโอ้โห ดูสิและตัวดาบอ่ะก็มีแสงออกมาด้วยทุกคนแสดงว่าของสามสิ่งที่เราเคยอ่านเจอในหนังสืออ่ะมันมีจริงๆด้วยน้องไนล์
ใช่หมามี
อุ๊ย น้องไนล์น้องไนล์ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
ได้ยิน
มามีเหมือนได้ยินเสียง
Anomali mengerikan.
ทุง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  ทุงทุงซาฮุระ
Tung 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 sahur.
เฮ้ย แสดงว่าเจ้าทุงทุงอ่ะ ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลย
นั่นไงมันมาแล้ว
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
มาก็ดีแล้วเจ้าทุงทุงฉันจะจัดการนายเองย่า ย่า เย้เจ้าทุงทุงหายไปแล้ว
นั่นสิน้องไนล์โอ้โห วันนี้ดูสินอกจากภารกิจที่จะตามหาของวิเศษแล้วว่าเราอ่ะยังจัดการเจ้าทุงทุงได้แล้วก็ได้ดาบวิเศษนี้กลับบ้านด้วยอ่ะ
ใช่หรือ
ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะคลิปนี้นะเราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีโอ้นายช็อตแล้วก็ ขุนเขาทีวีแล้วก็หนูดีเกมเมอร์ครัวป้าติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ